สุขสำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ยามเช้าฝนตกรินเหมือนเดิม ย่างไก่พี่น้อง ย่างเนื้อไก่ กินกับตำบักถั่ว อาหารเช้ามื้อนี้นะ กินแล้วก็ไปเฮือนดี
เอาไปแล้วของ
สำบายดีเด้อพี่น้อง เก็บเงินประกันภัยก็บ่ทันหมดซ้ำ ยังอยู่ ก็บ่หลายเนาะ เพราะว่ามันเป็นสองงาน
โอ้มื้ออื่นนั่น
งานบ้านน้อยเนาะ แม่เฒ่าพ่อบ้านเนาะพี่น้อง
มือนะพี่ลงนะเฮ้ยแบบนี้โอ้ย
เพราะว่าเลาก็ผู้เฒ่า อันหนึ่งลุงเตี้ยน่ะยังบ่ทันเฒ่าห้าสิบสี่ปี แม่เฒ่าน่ะสิประมาณเจ็ดแปดสิบนี่แหละ
แปดสิบไป
แปดสิบเก้าสิบนี่แหละ
แปดสิบไป
ถือว่าสองศพซ้อนอีกบ้านเรา แสดงความเสียใจนำเนาะครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งสองครอบครัว ผู้อยู่ก็สู้ต่อ
ข้าวหนาวมั้ย ว้าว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 
ฮ้อนบ่สุก
โอ้
สมมา
อืม
ย่างไก่หรือย่างกา อืม แม่มึงมักอยู่แล้วดำๆนั่นนี่ เพราะว่าคันนั้น คันบ่เหลืองบ่ดำเพราะว่าบ่สุก ไก่บ้านเด้อพี่น้อง
อืมนัว
ไก่บ้านเราเอง เราเลี้ยง
อืม
เปิดตั้งรถ
จีนางเข้มท่านผู้ชม จีนางเข้ม เส้นหนึ่ง
บ่กินน้ำเค็มนี่คนหู้ได้ สิกินข้าว พวกนี้กินน้ำเค็มเขาว่าซั่นตำอยู่ตึบ
โอ้โอ้ตกตารางบ่ได้กินซะเนาะจับนั่นติละถูกนะ
ๆจับบ่ได้
เอาแนวคีบนานแนวคีบก็มี โอ้ย นางเข้มของแท้พี่น้อง เส้นห้าวแขนเด็กน้อยนี่
ตกอยู่ สามสี่ บาท
มามามากินข้าวเช้านำกันแล้วก็ ไปเวียกไปเวียกมัน
แจ้งข่าว เพราะว่า งานศพสิลงมื้ออื่น
สั่นไว้หม้องเก่า
เอาลงมื้อเดียวกัน แต่ว่าผู้ตายนำหลังน่ะลงก่อนนะพี่น้อง บ้านเฮาประเพณี แล้วก็วันพุธก็บ่เอาลง จักมันเป็นหยังเฮาก็บ่
แมวผุดตกบ้านไปหาตกปลา
วันพุธนี่สิเผาผีบ่ได้
ว่า มาท่านผู้ชมกินข้าวเช้านำกัน
สาวหิวแห้งได้เบิ่งคัก
อ้อยเฮาเพิ่นบ่ได้กินข้าวแลงบ่เพิ่นกินข้าวปุ้น
สวัสดีปะลุงแล้ว หึ
อ้าว เขาเขาบอกว่าเขากินกับปลากระป๋องอยู่
สวัสดีพี่น้อง
นี่ ของบักดาเอ้ยของบักสั้น มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวด้วยกัน กินข้าวเช้า อืมอืมน้ำมันใส่ เวลาดีอยู่เลย
โอ้เฮ้ยบ่แซ่บ
มันเบื่อ
ซื่อๆอยู่
แซ่บบ่ ไม่ว่าสินัวสิมัน
เด็กกี้อยากเล่นนัวนัว
เอาเอาบ่วงอ่ะ
แข็ง
กลมใหญ่
อ่อนอยู่บ่ล่ะ
แข็ง
เขาใส่ตู้เย็นนัวฮะวะ มื้อนี้วันพุธ บืนเครื่อง ผีลงปลา แต่ว่าทางฝั่งนั้น อยู่บ้านน้อยนะ เขาเจ้าเข้าศาสนาคริสต์ พัง
ฝัง
เขาเอิ้นโบสถ์บ่
มันพังฝัง
มันเขาเจ้าเอิ้นหยังอุโมงค์ บ่ไปพัง ของเขาศาสนาพุทธ จังซี้เอาแต่ว่าผู้ตายนำหลังน่ะสิลงก่อน เคลื่อนออกไปก่อน จังจังทางนี้ลง เอ้า แม่ไปไปเฮ็ดอีจีกับลูก
ไป
อ้าว ออกมาเลย
จักแล้วก็
อ๋อมีลูกเลยเหรอ
มันพักอยู่เนาะ
ว่าอย่างจะเรียบเรียบเรียบ
ไม่ได้น้อยแสะสองตัว
ลูกจากหกเจ็ดไข่
เอาไข่มาต้มเนอะ
ไม่ได้ขึ้นได้ อยู่ในอัน คู่พวก ลูกมัน
ทำไมมันยังยังอยู่ปะจ๊ะสะ
มันบ่ย่างดอกแมวหอมหอม มันบ่มีเอาตัวนั้นอืม
<laughs>
อืมบอก
เออ มันต้อง หมูก็เบิดแล้วก็อ่อม
มุมมาแล้ว
เฮ้ยเจ้าได้กินข้าวจักเทื่อไหมเฮ้ย
สี่สิบสี่ปีสิเข้าสี่สิบห้าลุงลุงลุงจันทร์น่ะสี่สิบห้า เกิดหัวปีกับท้ายปี เรามีลูกผู้ชายเบิด
ขอบคุณนะ
อุ้ยน้องเขาเจ้า
ตั้งจันเตี้ย ปัน แหนกดีลอยเจ็ดคน อ่าทรายเบอร์เจ็ด <coughs> ลูกมาถามเพื่อนตรงถามข้าวเด้ไปเนาะ ในห้องสีนะ
ไม่เขาตั้งเขาตั้งเขาเอิ้น
ที่พอแล้วค้าคุด เห็นดอกในคลิปเขาคลิปเก่าๆบ่เก่าก็เขาถ่ายอยู่บางหันนะคะ เลยเอา หนักพกให้เรา หนูไปรับนายส่วน เดี๋ยวดูแล้วเมียไปแล้ว ฮะ กินอยู่กับแอลโอ้ย
ตัวหนึ่งไปใช้นี่ครับสุดท้ายแบบนึง
ไปแล้ว ตื่นแต่แมวกับหมาพี่น้องเอ้ยนอนคนเดียวกันนะ จนแมว
สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงครึ่งนี่แหละเข้ามา
จนแมวพอขึ้นเที่ยงคือคนมันยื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 นเอาวะ มามาก็ขวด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 
โอ้ย กินห้อยเขาย่างกินนั่งเขาเบิด อืม พี่น้องหลายคนว่า ยินฮาโล บ้านเฮา พันกีบสองพันกีบมั้ง ห้าพันกีบ
บ่ฮอดหาบาทสามพันกีบ
เออสองบาท
บาทสองบาท
ลินพร้อม พองานเฮือนดี
หนึ่งพอเป็นเพื่อนเป็นหมู่ เล่นให้เจ้าของถูกบ่
หมอว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าลินบ่ผิดกฎหมายบ่หรือว่าตำรวจบ่ มันก็ผิดหมด พี่น้อง แต่ว่าลินเป็นเพื่อนเฮือนดีคันบ่มีพวกนี้ก็บ่แจ้ง ก็คือ
เขาเล่นบ่มีงานน่ะพิษ
อืม ก็สิย้านนะเจ้าของเฮือนคันมันบ่มีคน
อืม
คือว่าเป็นเพื่อน
เห็นพ่อมวล
งานเฮือนดี
โอ้แซว
บ่แม่นประเพณีดอก
อ๋อแซ่บน้ำเค็ม ว้าว
เอามาพอซอย
อืมก็คม
เอามาซอยจี้เอาไปมีดเคียงมาของมาซอยจี้
ๆอืม
ครับรถง่าย
ใหญ่ไม่ได้ซอยกินได้ไหมใหญ่
อืมอันไหนละพัดนะฮะ
ตายมั้ง
แข้งนี่แล้วก็สิยอมเพิ่นแหละเนาะ เราก็แนมมาแนมนี่พูดเนาะ
เราคือไปกินตับ
ตายเลียนมือ บ่แม่นเลียนมือซะเนาะบ่บ่วิดมือซะ ลุงเตี้ย
คนหนึ่งตายยามแรงเจ็ดโมงกว่า
เมื่อตายสี่โมง บ่
ทุ่มกว่าพี่น้องเจ็ดโมงกว่าทุ่มกว่า คนหนึ่งตายตอนเช้าๆบางเหาะสับ หนึ่งตายคืนหนึ่งตายยามเช้าอะไรจ๊ะ
แต่ก็เคยมีอยู่ แบบตายซ้อนกันแบบ จูดศพสองเฮียงเนี่ย ปีกายเนี่ย
ก็พอ
ลุงอ้อมกับแม่วันดา พระจะเกิดมาบ่เคยเห็นจักเทื่อ แบบไปเผาศพใกล้ๆกันเนาะ
ยังกันเลยบ่
อืม
เขาก็บ่ได้ไปเบิ่งจ้ะ
เจ้าไปไส
เฮ็ดดิ
จะไปนำกันนั่นแหละ
นั่นเหรอ
อืม ศพก็อยู่นั่นนี่นะ มันยังอยู่ทางพุ่นมันอยู่ทางนี้
ผู้ใหญ่
ทางเขาขึ้นไม่ใหญ่เนาะ
เพราะ
จะเอาแมวไปโผล่ทิมเบอร์แหละ เมื่อทางก็สั่นคนใส่ให้กูกิน <coughs> แม่กวนบ่มานะเอาเราไปไปสองโตน
คือยังเค็มแข็งอ่ะ
งาน มันแค่กับปลูกมือว่านนี่เนาะ แม่ดีแทคไป อันนี้สิทำพิธีนะ วางพวงมา
พอกินข้าวกับตำบักหุ่งวางทีหาคำ
วางพวงมาลาข้างในนะ ใครจะมาอ่านประวัติเออ
อันไหน
เขา เขาลาบงัวหมุนๆใส่หนังมันเลยบ่เปลืองเลย
อืม ครับแบบ
แล้วก็ตำบักหุ่งก่อนนะกินตำบักหุ่งสี่หาคำแล้วก็ย่า
ซุมเฮาก็สิเฮ็ดแบบ
ข้าวหังเหรียญร้ายกว่าเฮาเฮ้ย ฮัลโหลบ้านเขานะ
อืม
อ๋อ
บ่
เป็นทะเลวง งานอย่างอังกฤษ มัวยุ่มยุ่มอยู่ มันสี่หาหกวงผมบอก
ซุมเฮาพวกกองร้อนป้องกันก็สิใส่ชุด แบบเพื่อนพอเพชรนั่นแหละพี่น้อง
จะมีจะบอก
ซุมเฮาตัดมาหมดแล้ว
บอกจะมีบอก
อันจะไปเห็นที่ตัวเราเอามาน่ะ
ใส่ชุดกองร้อนป้องกันให้ ไปยืนอะไร วางพวงมาลา แล้วก็ทั้งเมืองก็ขึ้นมา อ่านประวัติ แล้วก็มีพัดลม
เขาเป็นพวงมาลาเฮ้ย
อืม
มันล่มเลยค่ะ อืมเอาแพงเจ้า
อืมมามา
โอ้ยตอนผักหวาน
อืมโอ้ยเน่ามึง อืม ตายยังปักคนได้อยู่เจ็บเด้ ป้าปวดอะไร ของเอาเฮ้ยเอา คมเลยเหรอกระโดดอยู่
มันแข็งอะพอไม่ให้เลย มันคม
อืม โอ้โหมุนละมุน ลาเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสำบายดี